จากที่สัมภาษณ์วันนั้นผมว่าไปทิศทางที่บวกครับลุ้นลุ้นลุ้น
เรามีในใจมาว่ากี่ choice
ไม่มีในใจว่ากี่ช้อยแต่ก็ลุ้นให้เป็นทิศทางบวกแล้วมันก็บวกจริงๆ
คือแสดงว่าถ้าสมมติว่ามันได้คำว่าแฟนอาจจะแบบแต่งงานเลยอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ผมว่า
แซมที่ไปกินข้าวด้วยกันเป็นหมู่คณะ
ครับผม
ที่มีแซมมี่ด้วย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น official เลยทางการเลย หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
คือผมก็ตัวผมอะไปอยู่ในที่ที่สามารถเจอเขาได้ <laughs> ครับครับเพื่อทำคะแนนให้มากขึ้น
เออ
ครับผม
ตอนนี้มันอยู่ในระยะไหนคะ
จากที่สัมภาษณ์วันนั้นผมว่าไปทิศทางที่บวกครับ
เออ
ระยะไหนอะผมว่าผมตอบไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมว่าผมตอบไม่ได้ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งตอบ แต่จากการที่เขาให้สัมภาษณ์รายการแฉวันนั้น เขาก็พูดถึงผมในแง่ดีอยู่นะ <laughs> ครับ
เออ
คิดว่าเราทำให้เขาว้าวุ่นได้ไหม
ผม อะไรนะครับ
เราจะทำให้เขาว้าวุ่นได้ไหมตอนนี้
ผมว่าได้แหละมันต้องได้บ้างแหละ <laughs> ครับผม
วันนั้นนั่งดูสดไหมในตอนที่เขาแบบตอบถึงเรา
วันนั้นผมดูผ่านโทรศัพท์นะน่าจะวันนั้นผมดูผ่านโทรศัพท์ผมน่าจะอยู่กองหรืออยู่ที่ไหนเนี่ยแหละครับ
ไม่งั้นตอนนั้นที่ดูเราลุ้นคำตอบไปว่ามันจะไปทิศทางไหน
ลุ้นลุ้นลุ้น
เรามีในใจมาว่ากี่ choice
ไม่มีในใจว่ากี่ช้อยแต่ก็ลุ้นให้เป็นทิศทางบวก แล้วมันก็บวกจริงๆ
ไม่งั้นพี่ขอฟังคำตอบ
<laughs> ครับ
คำไหนคำไหนที่
ก่อนไหมที่เราลุ้นที่คำตอบที่เราคิดไว้ว่ามันจะต้องไปก่อนที่เขาจะตอบคำตอบในใจเราอะ
คำตอบในใจเราอันนั้นคือไม่มีเลยครับพี่คือผมไม่ได้คิดไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่า เขาจะพูดถึงผมยังไง
อืม
ครับแต่พอคำตอบมันออกเป็นบวกเราก็แบบโห ปลื้มปิ่ม
เออ
คำไหนคำไหนที่เราม
อันไหนพุ่งเหรอ
<laughs> อะไรนะ
องว่ามัน
แบบพุ่งพลาดเลย
คำตอบ
<laughs> ครับ
ไหนเล่าที่คำตอบกับบางคนไม่ดูคำตอบที่เขาตอบมาตอบว่า
เขาก็บอกว่าผม นิสัยดีอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีน่าจะ แนวว่านิสัยดีทัศนคติดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
อืม พฤติกรรมเวลาเราอยู่กับเขามัน อะไรชัดเจนไหมแบบว่าเขาเปิดใจให้เราด้วย
ผมว่าเขาก็คุยกับผมมากขึ้น
อืม
ครับด้วยความที่พื้นฐานเขาอะเขาเป็นคนที่ไม่ได้ friendly มากขนาดนั้นแล้วเขาก็เป็นคนที่ นิ่งๆเนาะนิ่งๆหน้านิ่งๆแต่การที่เขาคุยกับเราเยอะขึ้นผมว่ามันก็เป็น ในแนวทางที่จะพัฒนาไปได้มากขึ้น
ไม่งั้นพี่ถามวันที่เราให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วว่าเขามี feedback กลับมายังไง
วันที่ผมให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วอะครับ
อืม
เขาก็เดี๋ยวขอนึกก่อนนะหลายวันละ นึกนานนะ
หรือว่าเราคุยกับเขาทุกวันจนมันชินชาจนมันแบบว่า
ผม
จำไม่ได้แล้ว
เขาบอกเขาก็อึ้งเหมือนกันพี่ว่าแบบทำไมอยู่ถึงถามขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่ใช่ผมก็บอกว่าผมก็บอกตามความจริงเขาบอกก็โอเค ก็โอเคครับใช่
เรียกว่าทุกวันนี้ก็คุยทุกวัน
ทุกวันครับคุยทุกวัน
ทุกคืนได้ไหมครับทุกคืน
คุยทุกวันก็
บอกฝันดีไหม
อะไรนะครับ
บอกฝันดีไหม
ฝันนี้ก็เป็นแฟนแล้วนะเอ้ย
ไม่ต้องเป็นแฟนก็บอกฝันดีได้ไหม <laughs>
สวัสดีนะคะ
ครับ
แล้วบอกไหมมีบอกไหมมีบอกไหม
มีครับมีบอกฝันดีครับมีก็คุยกันทุกวันครับวันหนึ่งมากกว่าหนึ่งรอบ
เป็นแชทหรือว่าเป็นโทรคะ
เป็นแชทเหมือนเป็นพิมพ์คุยเป็นพิมพ์คุยครับผม
อ่า
ใช่ไม่กันพอเราให้สัมภาษณ์ไปหลายคนรู้สึกว่าเชียร์
ครับ
อยากให้มันถึงคำว่าแฟนเร็ว
ใช่ทุกคนแบบให้กำลังใจผมนะแบบเออเชียร์เชียร์เหมาะสมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้โหรู้สึกดีนะรู้สึกดีเพราะว่า
ๆเออ
ก็เขาเป็นคนที่มีสเปคค่อนข้างสูงอ่ะ
เอาแสดงว่าเรารู้
รู้แต่เราก็รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เออ
ครับผม
แสดงว่าแชมป์ก็ทำการบ้านในตัวของแซมมี่มาหมดแล้ว
ครับ ก็มีคำถามครับคำถามคนรอบตัวเขาอะไรอย่างนี้ครับผม
เราคิดว่าเรา
เราก็มีสืบมา
เออ
ครับ
แล้วตัวเราอะคิดว่าโดนติ๊กถูกสักกี่ข้อในสเปคที่เขาเลือกไว้อะ เออ
เออ
มันมีอะไรบ้างอะนอกจากเป็นคนดีละ เขายังต้องการอะไรอีก
ผมว่าทัศนคติ
อ่า
การดูแล
อ่า
เราก็เป็นผู้ชายแมนๆผมว่าแบบความตรงความเป็นสุภาพบุรุษเราอาจจะเข้าเป้า
เออ take care
ครับผม ครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์
อ่า
ครับผม
เขาดู adventure อยู่นะ
คนนี้ก็เป็นเจ้าของ
อะไรนะ
เซิร์ฟ เจ้าของร้านนะเป็นคนลูกค้า เออแต่ว่าทุกอย่างก็ไปหมดเลย
ครับผม
มัน
แต่ตอนนี้มันติดตรงไหน
match กันแล้ว
ผมว่าเวลาแหละ
อ่า
ผมว่าเวลา
อืมอืม
แบบผมว่าอายุประมาณนี้แล้วอ่ะมันคง ไม่ได้มีอะไรที่จะเล่นๆแป๊บๆผมเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้กันมันสำคัญมากกว่า
เอา เออ
ตั้งแต่พูดไปเขามาเล่นเซิร์ฟอีกยัง
เขาหายไปเลยไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพี่
หรือว่าเรามีนัดเล่นเซิร์ฟกันอีกรอบ
ฝนมันตก
อ๋อโอเค
หิมะตก
แต่ช่วงนี้ใช่ช่วงนี้ฝนตกครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้ไปบึงไม่ว่าง
ช่วงนี้ฝนตก
มันต้องมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าจะได้เจอกัน
แบบดำน้ำก็
ก็ทำไม่ได้
ผมอยากชวนเขาไปดำน้ำเหมือนกันแต่ช่วงนี้มรสุมเข้า
อ่า
เออ
ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
อุปสรรคเยอะเนาะ
ใช่ครับ
มันไม่เกี่ยวที่เราพูดไปนะไม่เกี่ยว
อันนี้เราเข้าข้างตัวเองเต็มๆเลย เหมือนเรากำลังแบบอะไรไม่ตรงเป้าเข้ามาเราก็อวยตัวเองอยู่
จริงๆแชมป์คิดว่าการที่เรามาให้สัมภาษณ์ไปมันไอ้คนก็จะมองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นการกดดันเขาหรือเปล่าว่าเขาต้องตอบรับไหมตรงนี้แชมป์กังวลตรงนี้ไหม
เออ
ผมว่าเขามีทัศนคติที่ไม่กดดันตัวเองขนาดนั้นครับเขาค่อนข้างสบายครับ
อืม
ครับเขาสามารถแบบผมว่าเขาโตพอที่จะมองได้ว่าอันนี้คือการบอกไปตรงๆ
อืม
ไม่ได้กดดันนะเพราะว่าคุณ
ชัดเจน
ก็มีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะชอบเราหรือเปล่า ครับเราให้เกียรติเขาเพราะเราเป็นฝ่ายที่เข้าไปจีบเขา
เออ
ครับ
อย่างตอนนี้พี่ถามแชมป์ว่าแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกับการที่เป้าหมายเรือพุ่งชนเนี่ย
โอ้ผมว่าเกินครึ่งนะ ผมว่าเกินครึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าอีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะยากหรือง่ายไง
หน้าความ
ใช่ไหมใช่ไหม
เราก็ต้องเผื่อใจเลย
มันครับครับครับ
เออแต่พอเราพูดไปวันนั้นมันมีแต่ผลบวกมาเรารู้สึกดีใจกับคนที่เขาเชียร์เราขนาด
ใช่ครับรู้สึกดีใจที่มีแต่คนเชียร์แล้วให้กำลังใจครับเอาผมจริงจังผมจริงจัง ผม30กว่าแล้วพี่ผม31แล้วปีนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างอนาคตการสร้างครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนี้
หรอคือแสดงว่าถ้าสมมติว่ามันได้คำว่าแฟนอาจจะแบบแต่งงานเลยอย่างเงี้ยหรอ
ครับ ผมว่ายังไม่รู้เลยอ่ะแต่ก็ต้องใช้เวลาอยากใช้เวลาให้นานให้นานหน่อย
อื สำหรับแผนการที่เราจะมีแฟนที่จะมองถึงอนาคตเราต้องใช้เวลาอย่างไงในตัวส่วนตัวเราถ้าไม่ได้พูดถึงว่าแซมมี่เป็นโจทย์ ถ้าในอนาคตของเรา
ส่วนตัวผมว่าการเป็นลมใต้ปีกให้กันและกันครับแล้วก็เป็นพลังบวกด้านจิตใจให้กันและกันมีความเข้าใจกันผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดละ ครับ
แสดงว่าตอนนี้ชีวิตถ้าพูดถึงชีวิตแชมป์คือพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว ทุกอย่างพร้อมหมด
ถามว่าพร้อมไหมก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งถามว่าแต่ก็ยังไม่เต็ม100%ครับ
เขาโดน เขาโดนหลอกโอนเรื่องกระเป๋าเราได้พูดคุยหรือให้กำลังใจคุณแซมมี่เขาบ้างไหม
เออ
มีครับมีก็อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วคือ ก็มีการช่วยเขาติดต่อทนายครับแล้วก็ติดต่อทางตำรวจผมก็มี รุ่นพี่เป็นทางตำรวจครับก็ช่วยกันครับ
อืม
ตอนนี้คดีก็น่าจะคืบหน้าแล้วครับผม
อืม
ครับ
เขาหน่อยมากไหมเพราะว่ามันค่อนข้างยอด
น้อยครับ คือเขาเจอผลกระทบแบบก่อนหน้าจะโดนหลอกก็แบบมีสุนัขเขาตาย
อืม
ใช่อันนั้นก็น้อยไปแล้วแล้วก็อีกสัปดาห์ต่อมาก็มีโดนโกงเงินเพราะฉะนั้นมันก็เลยต่อกันครับ
อย่างในฐานะที่เราเป็นคนคุยกับเขาเราช่วยฮิวใจเขายังไงบ้างก็คนคุยอยู่ไง
ครับ
เออคน
คนจีบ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 
จีบในฐานะว่าที่แฟนอ่ะ
ครับ โหสา
เราฮิวใจเขายังไงบ้างหรือให้กำลังใจไงเพราะเขาต้องดิ่งมาก
ครับ ก็มี ให้กำลังใจงานบ้างก็รับฟังเขาครับก็รับฟังเขาสิ่งที่เขาอยากพูดอยากระบายอยากสื่อสารออกมาประมาณนี้แล้วให้กำลังใจแล้วก็หาอะไรเขาฟังที่มันเป็นพลังบวก ครับแล้วเราก็พูดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ พลังบวกให้เขาฟัง ครับ
อย่างไรคนสงสัยอยากจะเห็นรูปคู่
ครับ
มันไม่มีประกอบข่าว
อันนี้คือนี่คือตรงๆเลยว่ายังไม่มีประกอบข่าว
พี่ขอพี่เป็น เอารูปได้แล้ว
มา อ่ะโหต้องขออนุญาตก่อนครับ
อ๋อแต่มันมีใช่ไหมในสต็อกการเล่นเซิร์ฟการแบบว่า ฝึกซ้อม
ส่วนใหญ่เวลาเล่นเซิร์ฟมันจะเล่นคนเดียวไงพี่คนอีกคนนึงก็จะอยู่บนเรือใช่ไหมเล่นทีละคนทีละคน
อ่า
แต่มันก็มีการเล่นคู่เหมือนกันก็คือ แต่ก็ต้องรอเขาอนุญาตว่าเมื่อไหร่จะเขายอมให้เราเล่นคู่ได้
แสดงว่าในโทรศัพท์เราก็มีรูปในโทรศัพท์เรามีรูปไปใช่ไหมในแกลเลอรี่
ก็คือแสดงว่ามันมี
ไม่มี ต้องรอฝนหยุดก่อนแล้วไปเล่นใหม่ ครับ
รอบนี้ก็จะถ่ายแบบเยอะๆเลย
รอบนี้ผมจะแบบกระโดดลงไปเล่นคู่ด้วยเลยไอ้
ซึ่งแสดงว่าก่อนปลายปีพี่คงได้สถานะแล้ว
ครับ ผมก็ตอบไม่ได้นะ
อันนี้พี่ไม่กดดันพี่แค่ถามเผื่อ
ถ้าผม สมมติผมฝันได้ผมก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นที่เราคิดเร็วๆแหละ แต่นี่มันคือความจริง เราก็ต้องรอเขาด้วย
คุยกับเขาเราไม่ได้กดดันเขา
ไม่ผมเป็นคนค่อนข้างชิลมาก แต่ว่ามีพวกพี่นี่แหละคอยกดดัน ซึ่งผมไม่ต้องกดดันไงพวกพี่จะช่วยผมกดดันเอง
ต้องประมาณไหน เขาถึงเราถึงจะแบบ
เออหรือเขาวิเคราะห์ในการที่เราสัมภาษณ์ไปไหมว่าเออมัน
ขยับ เออมันถึงจะแบบ
หรือว่าเขาปล่อยหรือปล่อยเขาปล่อยให้แชมป์ฟรีเลย
status มันจะเลื่อน
ความรู้สึกพูดออกมาเลย
ก็พูดตามความปกติแหล้วครับเขาไม่ได้มาบอกว่าห้ามพูดนู่นพูดนี่ไม่ได้มาบล็อกอะไรครับ แต่เรื่องเวลาผมไม่เคยถามเลยอะเพราะผมก็กลัวอย่างนี้แหละกลัวแบบจะไปกดดันเขาจะไปเร่งรัดจนเกินไปผมก็ปล่อยให้มันแบบเป็นไป ตามที่มันควรจะเป็นครับ
แล้วแต่ว่าตอนนี้เขาก็ดูเราอยู่
ใช่เขาจับตาดูเรา แต่มันเป็นข้อดีนะที่เขาดูเราอยู่ไงเขาแสดงว่าเขาสนใจเราไงเออใช่ไหมก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยละครก็เร่งถ่ายครับ ครับใกล้ใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
แสดงว่าถ้าผ่านหน้ามรสุมไปแล้วรับรองเจอแน่
ยืนยันว่าแซมมี่ยังมาเล่นเธอ
หลังจากนี้เหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดเขาหยุดเล่นไม่ต้องโทษผมนะ <laughs> ห้ามโทษผมนะ
อาจจะติดธุระ
ครับผม
ตอนนี้มันมรสุม
ใช่ใช่ช่วงนี้ฝนเข้าเยอะฝากบอกว่าอะไรเดียฝากบอกว่า
เออ
เออ
ช่วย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 ผมเชียร์ต่อไปนะครับผมแฟนคลับทุกท่านนะครับครับส่วนแซมมี่ก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ <laughs> ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ครับผมช่วยเชียร์ผมให้แสงออกสักที